สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ปี สองห้าหกสี่ทับหกห้า งวดหนึ่งกับงวดสอง ใครยังไม่ได้รับเงินนะครับ ใครที่อยู่งวดหนึ่งคือระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน สิบห้า ตุลา ผู้อยู่งวดสอง สิบห้า ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาวันเกี่ยวข้าวนะครับใครที่ยังไม่ได้รับนะครับ จากการสอบถาม ธนาคารธกสในพื้นที่นะครับ เขาบอกว่ายังมีแผนการโอนอยู่นะครับคือใครที่ยังไม่ได้รับนั้นยังมียังจะมีการโอนอยู่เรื่อยๆอยู่ จนกว่าจะได้ครบทุกรายในส่วนของงวดหนึ่งและงวดสองนะครับเพราะว่าโอนไม่พร้อมกันเขาบอกอย่างนั้นนะครับ บางคนก็ได้วันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกาบางคนจะได้วันพรุ่งนี้ สิบสอง พฤศจิกานะครับ แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ไปบางคนก็จะได้ วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็ยังมีนะครับสิบแปด ก็ยังมีเพราะฉะนั้นงวดหนึ่งงวดสองใครที่ยังไม่ได้รับก็รอ รอดูไปเรื่อยๆว่าเงินจะเข้าบัญชีตอนไหนนะครับทราบว่างวดหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้รับมีหลายคนงวดสองก็ยังไม่ได้รับมีหลายคนนะครับ รอรับโอนเข้าบัญชีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่สอบถามมาจากธนาคารธกสในพื้นที่นะครับ เขาบอกว่าแต่ละพื้นที่ยังยังมียังมีการโอนต่อเนื่องอยู่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับก็รอรับนะครับ แต่ว่าตั้งแต่งวดสามเป็นต้นไปนั้นต้องรอเพราะว่างบประมาณ ที่ครม.อนุมัติไว้ หมื่นสามพัน กว่าล้าน จ่ายไม่ถึงงวดสามงวดหนึ่งงวดสองงบก็หมดแล้ว งวดสามงวดสี่เป็นต้นไปรอครับรอจนกว่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบอนุมัติกรอบวงเงินให้จ่ายต่อธกสจึงจะโอนวันโอนทราบเมื่อไหร่ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่งวดสามเป็นต้นไปครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ